ครับทุกคน ผมโก้นะครับ เราจะมาเล่น เตียงนอนกันนะ โอเค ผมเล่นได้ไม่เต็มที่มันแหลก ดู FPS ผมดิ ตกกันเลย อัดคลิปแล้ว FPS มันตกนะ จะต่อไปกลางเลยนะ ไว้ <laughs> เอาเดี๋ยววิ่งตกเลย ผมกลัวผมจัดไงผมตึงเลย ซื้อดาบกัน โหหน่วงจัดเลย มันตกอยู่แล้วท่านผู้ชม มันเล่นเต็มไปเลย โอเค เราเอาเพชรอีกอันหนึ่งเพื่อมาอัพ บ้านนะ เอาแม่งเลย เอ้า มันออกเกม ออกเพื่ออะไรไม่รู้ อุ้ยเกือบตก รอเกาะ20คนทักมาอีกเนี่ย เพชร เพชรอีก5ก้อนนะ จะอัพได้ เอาไปกลางกันดีกว่า เฮ้ยสีนี้มันจะมาว่ะท่านผู้ชม ร้อยร้อย แตกหนึ่งนะ โอ้โหได้ pickaxe ละ เอ้ยผมลืมอัพนี่หว่า ข้างๆจะมาอีก ผมไปเอา emerald ก่อนดีกว่า เชี่ยเกือบตก โอ้ FPS ผมดีท่านผู้ชม มันหน่วงอ่ะมันเล่นไม่ได้ ไปกลับบ้านกันดีกว่าเราจะไปตีเตียงคนอื่นละกลับทางนี้ ผมจะซื้อเมาส์ใหม่แล้วนะท่านผู้ชม เมาส์นี่มันกากเกิน ลืมเอาชุดเกราะเหล็กเอาชุดเกราะเหล็กได้ละ ซื้อไม่ได้ เฮ้ยอันนี้มาก่อน ซื้อ บล็อก เดี๋ยวผมจะต่อตรงนู้นนะ เดี๋ยวเสียตก โอ้ยมันลุม มันลุมอ่ะท่านผู้ชมดูดิโอ้โหนิสัยแย่มาก อีกคนหนึ่งก็ไปบ้านผมโอ้โหเจริญ ขุดขุด สวย โอ้ยเฮ้ยเอ้ยตกคู่ท่านผู้ชม สวย เราได้ที่อะไรอ่ะ เราได้ที่3นะ เราตกก่อนมันไงเราเลยแพ้มันนะ เอาอีกเกมอีกเกม เกมหน้าผมจะ speedrun แบบไหน ไม่ได้ช้าเหมือนเดิมอ่ะ Let's go มาขยับ ติดลิขสิทธิ์นะ เก็บเหรียญให้ถึง5นะ แล้วก็เอาบล็อกนะท่านผู้ชม แล้วก็ต่อไปเลย แผ่นรองเมาส์ผมมันไอ้นี่ด้วย เล็กด้วยนะท่านผู้ชมผมเลยเล่นไม่เต็มที่ ไปขุดเตียงนั่นน่ะคุณดูอยู่ทรงละ เอ้า ตุยเฉยเลย ว่าดิ อุ้ยตายไงมันก็ขุดเตียงผมไม่ได้อยู่ดี ผมไปขุดเตียงมาเลย สวย เฮ้ย มันมีเกาะท่านผู้ชม โอ้ยเย้ย แม่งมีเกาะไง มาใหม่เอาใหม่ โหนี่ก็ ใครจะสู้ไหว มันมามันมามันมา ไม่มามา มันมาว่ะท่านผู้ชม โห อันนี้เก่งว่ะ คนแรกก็ดู FPS ดิ โอ้ย23เลย มันชุดเกราะเหล็กท่านผู้ชมผมไม่มีชุดเกราะเลยเนี่ย โอ้ดูดิขดแล้ว ตีมันตีมัน ไปไม่รู้ โห ไม่ไหวอ่ะ มันขุดขุดไปเถอะ หล่นไปหล่นไป อุ้ย ตัวล่องหนตี หรือเปล่า สู้ใครไม่ไหวเลยเนาะ ร้อยผมมีของก่อนน่าจะสู้ได้นะ นั่น ล่องหนจึงได้เอาโขไปแล้วชมเกมกากแบบคว